เธอลาก
อะไรเนี่ยฮะ
<laughs> ลากผ้าห่มลงมาแม่ออกมาจากห้องน้ำไงเตรียมไถขนมไงแล้วได้ยินเสียง
มาออกมาทั้งผ้าห่มเลย
เออได้ยินเสียงแก๊กประตูก่อนก็เลย
เออ เป็นเต่าเลยอ่ะฮะ
<laughs> ก็เลยแบบไปหาป๊าก่อนละทีนี้
เป็นเต่าเลยเหรอ
<laughs> ทำไมอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่าผ่อนไปผ่อนไป หนาวดิหนาว
<laughs> อะไรของเธอ
แล้วนี่อะไรดิ๊ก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 เหรอ
อะไรของเธอ เธอจะทำอะไรกันแน่ เธอจะอ้อนป๊าหรือจะขอแม่
วนวน
เอาไง เธอจะขอแม่หรือขอป๊า
ขอแม่ขอแม่ไป
ขอแม่หรือขอป๊า ยังไงคะ ยังไง <laughs> ขอแม่เหรอ เออ เห็นไหมยักหน้าเห็นไหม
ป้าออกมา
อ่างั้นให้ป๊าไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยมา ขึ้นมา ขึ้นมาขอแม่ก็มา เร็ว เร็ว มา มาสิ เอาเปล่าหนมอ่ะ อ้าว ไม่เอาอ่ะ เอาเปล่า <laughs> ติดติดอะไรอ่ะ เอ้า ทำไมไปไม่ได้
เดินไม่ได้
อ่ะเอาออกออกเอ
เดินขาเดินไม่ได้
ย อ่ะอ่ะนั่งลงรอ นั่งลงรอ นั่งลงรอค่ะ รอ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  อ่ะ อุ๊ยแม่ถือมาเยอะไปอ่ะ อ่ะ ไป ไปนอน ไปนอนได้เลย จบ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 นะนะนะ ว่าหนูเนาะ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนี้
แม่พาไปขี้ไปเยี่ยวเลยไป
โอ้ยน่า
ให้แม่พาไปขี้ไปเยี่ยวเลย
เอ้ยโดนป้าเอ้ยอิจฉาใช่ป้าเขาอิจฉาเราค่ะเพลิน
อ้อนแต่แม่ อ้อนแต่แม่
เออ เห็นปะเห็นปะลูกเนาะนอนนะนอนนะ ได้ขนมจากแม่ไปแล้วไงที่เป็นผีเต่าเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อ่ะบ๊ายบาย
ให้มันนอนโต๊ะป้าเลยนะ
อ่าไม่ไปหาป้าหรอป้าเขาอยากกอดอ่ะ ไปหาป้าป่ะ ไปให้ป้ากอดหน่อยป่ะป้าคนเก่งป่ะ
นะ
ป้าไม่ยอมเว้ย
เนี่ยได้ที่ใหม่ก็ลืมที่เก่า
ตรงนี้มันนุ่มกว่านะลูกเนาะ เนาะเนาะเนาะ
ได้ที่ใหม่ลืมที่เก่า
ยินป่ะได้ยินป่ะ
ไปเลย
ได้ยินว่าป้าเขาว่าหนูอ่ะ
ห้าทุ่มเนี่ยให้แม่พาไปขี้
อุ้ยไปขี้ป่ะไปขี้ยัง ไปขี้ยัง
ให้แม่พาไปเลย หมานอนแล้ว
<laughs> แม่ไม่พาไปป้านอนแล้วไปขี้ก่อนไปเลยแล้วป้าหลับแล้ว
อืม
อืม อืมทำไงล่ะ ไม่ยอมไปยอดให้ป้าเขากอดอะเขาไม่สนใจแล้ว เขาไม่สนใจพอเพลินแล้ว <laughs> ป้าเขาสนใจ ติ๊กต็อก แล้ว เขาไม่สนใจแล้วพอเพลินไม่ยอมให้เขากอดอ่ะ ฮะทำไงทำไงอ่ะไม่ให้เขากอดเปล่า โอ้ย มึงกับแม่นอนก่อนแล้วนะโอ๊กโอ๊กไปเถอะนะ
เลย เลย
ให้มันรู้ไปว่าไม่สนใจ นอนทับบนตัวเลยนะ เดี๋ยวเด็ก โอ้โห ใส่สีมณีแดง